เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่วยพี่สวัสดีครับอยู่นี้ผมมาชี้เป้ารถใช้งานท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับไปขับกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองราคาคุ้มๆครับไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนเครื่องดีเกียร์ดี หนึ่งพันหกร้อยซีซีครับ ภาษีเต็มนะครับภาษีไม่ขาด เครื่องเบนซินน้ำมันล้วนๆเล่มชุดโอนมาให้ครบเลยสียังโอเคนะครับ มีตำหนิริ้วรอยกันบ้างครับไม่ถึงกับน่าเกลียดนะครับมีตำหนิริ้วรอยตามรูปนะครับมีซีดมีด้านมีแตกบ้าง เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับ ครับใช้งานกันแดดกันฝน สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แอร์เย็นเครื่องเสียงไม่มีนะครับเครื่องเสียงไม่มีก็ติดกันหน่อยนะครับกระจกเป็นมือหมุน ระบบไม่ซับซ้อนครับไม่จุกจิกดูแลง่ายระบบไฟติดครบนะครับเบรกดี ช่วงล่างดีเกียร์ดีครับพร้อมไปใช้ต่อได้เลยหรืออาจไปเก็บสีนิดหน่อยครับ พิกัดดูรถอยู่โคกสำโรงลพบุรีสนใจติดต่อเจ้าของได้เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ไปดูทดลองขับกันก่อนครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ